คำถามนะครับบอกว่าเหตุใดขณะนั่งสมาธิจึงรู้สึกปวดหัวโดยเฉพาะที่ขมับนะอันนี้ไม่ใช่ธรรมชาติของการนั่งสมาธินะการนั่งสมาธิเนี่ยตรงกันข้ามเลยนะขมับนี่เปิดนะเปิดโล่งกะโหลกนี่เหมือนกับถูกเปิดออกนะเห็นท้องฟ้า แบบกว้างใหญ่มหาศาลนะแล้วก็มีแสงสว่างสาดเข้ามากระทบจิตให้เกิดความรู้สึกดีให้เกิดความรู้สึกมีความสุขสดชื่นนะยิ่งกว่ายืนอยู่บนยอดเขาอีก อันนี้คือธรรมชาติของสมาธิการที่นั่งสมาธิแล้วรู้สึกปวดหัว โดยเฉพาะที่ขมับก็เป็นเพราะว่าเราไปเพ่งมากเกินไปนะแล้วถ้าเพ่งยิ่งเพ่งมากขึ้นเท่าไหร่นึกว่าพยายามทำขยันทำอยู่นะอันนั้นมันกลายเป็นว่าเพิ่มความเจ็บปวดให้ตัวเองเพราะว่าสาเหตุของความเจ็บปวดมันทับถมหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น ลองอันนี้ก็ขอแนะนำนะลองดูนะครับไปดูที่เสียงสติ .com นะมันมีคำตอบให้อยู่นะครับ พอเข้าไปเนี่ยจะเห็นเลยนะที่เป็นคำถามคำตอบอะไรทั้งหลาย